สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยังคงอยู่กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ เราก็ยังนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ว่าเราลงพื้นที่นะคะ ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในด้านใดบ้าง และในพื้นที่ใดบ้างนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 4 นาย รถประปาสนามเคลื่อนที่จำนวน 1 คัน รถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 9,000 ลิตรจำนวน 1 คัน และรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กจำนวน 1 คัน ปฏิบัติงานแจกจ่ายน้ำบริโภคนะคะ มอบให้กับส่วนราชการในการปฏิบัติงาน ด้านการควบคุมโรคติดต่อโควิด-19 ณ โรงพยาบาลบ้านเหล่าสร้างถ่อหมู่ 2 ตำบลเหล่าสร้างถ่อ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุวาตภัยนะคะ โดยการซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชน พร้อมทั้งพูดคุยให้กำลังใจกับผู้ประสบภัย ซึ่งเป็นครัวเรือนที่ประสบภัย ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหลัง จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ที่บ้านทิศไทย ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ